A Plus คัดมาให้อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นยาริสตัว 1.2E นะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ ปีใหม่ด้วยนะครับ ปี 2018 เอง เราจัดชุดสเกิร์ตรอบคันให้สวยๆกันเลยทีเดียวนะครับ ล้อนี่เป็นล้ออัลลอยแล้วนะครับ ราคาไม่เกิน 400,000 นะครับ ผ่อน 6,000 กว่าๆนะครับ ได้รถอีโคคาร์สุดประหยัดกระทัดรัดแล้วก็ใช้งานคุ้มค่านะครับ คันนี้เน้นคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ใครที่กำลังตามหาอยู่นี่ผมว่ารับประกันเลยว่าถูกใจแน่นอน รถพร้อมใช้นะครับ สภาพสวยๆทั้งภายนอกแล้วก็ภายในสะดวกก็มาดูมาลองขับกันได้นะครับ คันจริงจอดอยู่ลำพูนนะครับ เรายินดีบอกประวัติรถทุกซอกทุกมุมให้ไม่มีกักอยู่แล้วนะครับ แอร์เป็นแบบระบบอัตโนมัตินะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอันนี้ต่อบลูทูธได้เลยนะครับผม รถไมล์น้อยด้วยนะครับ 60,000 นิดๆเองนะครับ โอ้ใช้อีกยาวเลย ฟังก์ชันอำนวยความสะดวกก็ใช้การได้ปกติทุกอย่างไม่มีชำรุดใดๆนะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ การดูแลรักษาก็ทำได้ง่ายนะครับ พับเบาะหลังปรับเปลี่ยนเป็นโหมดบรรทุกสัมภาระได้ด้วยนะครับ ใช้งานได้อเนกประสงค์กันเลยทีเดียวคันนี้ รถเครื่องเบนซินเดิมๆแท้ๆนะครับ ไม่มีประวัติเสียไม่มีติดแก๊สมานะครับ ไม่มีตัดต่อน้ำท่วมแน่นอน เรารับประกันให้เลยนะครับ อยู่ที่ไหนเงินเดือนเท่าไหร่อาชีพอะไรนะครับ อยากออกรถง่ายๆกับ A Plus Car นะครับ ปรึกษาเราได้ฟรีๆนะครับ เรามีบริการถึงที่ส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ ดูแลหลังการขายทั่วไทยนะครับหากลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามากันได้ทุกช่องทางเลยนะครับผม